สวัสดีคณะกรรมการและอาจารย์ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอโปรเจกต์เรื่องตำเพลิน Rebanding ค่ะ จัดทำโดยนางสาวภักติยาศรีลาพล และดิฉันนางสาวณัฐพรพงษ์ไกรค่ะ หลักการและเหตุผลของเรานะคะ ในปัจจุบันถ้าหากพูดถึงผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อ ทุกผลิตภัณฑ์ก็จะมีแบรนด์เป็นของตัวเองอยู่แล้ว เพราะผู้บริโภคส่วนใหญ่จะนิยมของที่มีแบรนด์ มีอย.ผ่านการตรวจสอบมาอย่างดี ง่ายต่อการจดจำ มากกว่าร้านที่ไม่มีแบรนด์เป็นของตัวเอง จึงทำให้เกิดคำว่ารีแบรนด์ เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจต่อสินค้าและผลิตภัณฑ์ ให้ได้ความนิยมต่อสังคมมากขึ้น การรีแบรนด์เป็นกระบวนการปรับเปลี่ยนภาพจำของแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ ป้าย หรือรูปโฉมของร้านค้า รวมไปถึงรูปแบบของสินค้าและกล่องบรรจุภัณฑ์ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อเพิ่มทักษะการใช้โปรแกรม Adobe Illustrator และ SketchUp เพื่อเพิ่มอัตลักษณ์ให้แก่ร้านค้า ร้านค้าสามารถนำไปใช้ได้จริง ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ได้เพิ่มทักษะการใช้โปรแกรม Adobe Illustrator และ SketchUp ร้านค้าสามารถนำไปใช้ได้จริง และใช้ประโยชน์กับชิ้นงานชิ้นนี้ได้ สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับผลงานชิ้นอื่น ๆ ได้ สามารถสร้างรายได้เสริมได้ วิธีการดำเนินงานนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะหาร้านที่จะมารีแบรนด์ก่อนค่ะ เมื่อได้มาแล้วนะคะ ก็จะหา reference ในการออกแบบค่ะ ว่าต้องออกแบบอะไรบ้าง ออกแบบประมาณไหน เมื่อวางแผนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาเริ่มออกแบบชิ้นงานค่ะ เมื่อออกแบบชิ้นงานเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาสร้างร้านจำลองในรูปแบบ 3D ในโปรแกรม SketchUp ค่ะ แล้วก็นำชิ้นงานนะคะ มาใส่ในร้านรูปแบบ 3D ค่ะ แล้วก็แก้ไขเพิ่มเติมส่วนต่างๆ ในโปรแกรม Enscape ค่ะ อันนี้คือรูปร้านที่นำมารีแบรนด์นะคะ ได้ไปขออนุญาตคุณป้าร้านส้มตำนำร้านของคุณป้านะคะ มาทำโครงการรีแบรนด์ค่ะ คุณป้าก็อนุญาตให้ทำได้ค่ะ เลยจัดทำเป็นโลโก้นะคะ โลโก้ก็จะมีลักษณะเป็นคุณป้าเจ้าของร้านค่ะ และจะเห็นว่าตัวส้มตำนะคะ ได้ล้นออกมาจากนอกครก เพราะตำเพลินจนล้นครกนะคะ จึงเป็นที่มาของชื่อร้านและเพลินยังเป็นชื่อของคุณป้าเจ้าของร้านด้วยค่ะ เมนูนะคะจะมีเมนู signature นะคะ แล้วก็เมนูต่างๆของร้านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบปลิวนะคะ จะมีไว้วางแจกแล้วก็เป็นป้ายตั้งที่โต๊ะด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นบัตรสะสมแต้มนะคะ อันนี้จะเป็นตัวแพคเกจจิ้งนะคะ จะเป็นกระดาษครอบกล่องบรรจุภัณฑ์ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นป้ายธงญี่ปุ่นกับป้ายไวนิลค่ะ ติดหน้าร้าน เนื่องจากตอนนี้นะคะร้านก็ยังปิดอยู่นะคะ เพราะสถานการณ์โควิด -19 เลยจัดทำมาในรูปแบบ 3D ค่ะ อันนี้จะเป็น before กับ after ค่ะ แล้วชมวิดีโอร้านจำลอง 3D นะคะ ที่ปรึกษาโครงงานนะคะ อาจารย์ปฏิภาณและอาจารย์พลอยมณีค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ